สหหวยยัง เอหิ อัคคชายะ อัคคชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ กุลเนียสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัตถาเทวมนุสสานัง อุอะขหะนิมิตตัง สหหวยยัง เอหิ อัคคชายะ อัคคชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ กุลเนียสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัตถาเทวมนุสสานัง อุอะขหะนิมิตตัง
កុំដៀលអ្នកស្រែត្រកូលយើងខ្មែរ កុំប្រែកលាស់ ក្រឡេកឃើញគុណទាន់ខ្លួនសំពះ កុំធ្វើអ្នកណាស់ កុំត្មាំងអ្នកក្រ។ កុំដៀលអ្នកស្រែត្រកូលយើងខ្មែរ កុំប្រែកលាស់ ក្រឡេកឃើញគុណទាន់ខ្លួនសំពះ កុំធ្វើអ្នកណាស់ កុំត្មាំងអ្នកក្រ។